ครับผมตอนนี้มันแข่งเสร็จแล้วสนาม หก ที่ Thailand Circuit แชมป์ประเทศไทย F M S C T Thailand Supercross Championship เอ็ม เอ็กซ์ ทู เอ ก็วันนี้มันที่หนึ่งก็รู้สึกมันดีใจ ก็เพราะว่ารอนานมาก ก็ปีที่แล้วมัน มีบาดเจ็บสองครั้งสนามแรกแล้วก็สนามสุดท้าย แล้วก็คิดว่ามัน ยังไม่ได้ perfect ก็คิดว่าตอนนี้มันสนามหก ก็คิดว่าเป็นฟิต แล้วก็ วันนี้มันสนามมันดีขึ้นวันนี้ ผมคิดว่ามันไม่ ก็มีมีมี track นิกมันไม่ลื่นมาก ผม handline ดีมากแล้วก็มี flow ก็ออกไป start ประมาณที่ที่ห้า แต่ มาไม่ไม่ได้รีบแล้วก็มันเคียงแล้วก็มี handline ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ คิดว่า สิบนาทีแล้วก็สิบห้านาทีสุดท้ายมัน เอ่อมาที่กัก แล้วก็แซงง่ายๆแต่ จริงๆนะเอ่อสิบนาทีสุดท้าย เบรกหลังไม่มี น่าจะ overheat แล้วก็ไม่มีก็ manage แล้วก็แซงมา แต่ผมคิดว่ามีไลน์ดีแล้วก็ ที่หนึ่งได้สนามนี้ ก็ขอบคุณมากครับสนับสนุน แล้วก็ ทีมเพื่อนมันมีครอบครัวมีทุกคนมาวันนี้ก็คิดว่ามี แข็งแรงเพราะว่าอยากซื้อ แล้วก็ วันนี้มัน เอ่อเก็บคะแนนดีมันเพราะว่าแซงเป็นที่หนึ่ง สามสนามแล้วก็ โอเคคิดว่าตัวนี้ผมก็ซื้อเต็มที่ สนามมีอีกสนามเอ่อสี่สนามก็ซื้อเต็มที่ ก็อยากแชมป์ปีนี้ครับผมเจอกันสนามหน้าก็ขอบคุณมากครับ